ขอให้ผ่านได้งานนะคุณสวยขอบคุณค่ะ คือจึ้งความจึ้งมากก็คือสมัครตอนเช้าตอนบ่ายเขาโทรมาว่าเออ ตอนบ่ายเขาโทรมาเลยว่า พรุ่งนี้นัดสัมภาษณ์งานนะคะ อุ้ยเลิศ เลิศเวอร์ เพราะว่า ก็ถามเขานั่นแหละ แต่ว่ารอแค่ทำเรซูเม่ รอแค่เรซูเม่เฉยๆ ที่ไหน แถวแถวนี้แหละ แต่ยังไม่บอก ติดตามกลับได้เปล่า เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน ลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะไล่ติดตามให้เด้อ วันนี้คนเข้ามาดูเยอะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามาแวะมาดูมาชม น่ารักกันมาก น่ารักที่สุด เราก็จะแต่งหน้าแต่งตากันหน่อย แต่งมันจึ้งๆไปเลย ตาเอ๋ สวัสดีค่ะ ใครอะ ใครเนาะ สวัสดีนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรบอกได้เด้อ บอกได้เด้อ เพราะว่าชื่อ TikTok นี่ โอ้โห แปลกๆ มาครั้งแรกค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอโอ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้เป็นพี่หรือน้องเรียกพี่ไว้ก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะ มาครั้งแรก ขอบคุณเลย น่ารักที่สุด มาครั้งแรกก็ยังกดติดตามให้ด้วย น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อประมาณ สองสามร้อยคน แต่ไม่มีใครเม้นสักคนไม่สนุกเลย แต่วันเนี้ยคนดูไม่ไม่ต้องเยอะ คนดูไม่เยอะแต่ว่าเม้นสนุกดี อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่ ตอนนี้อยู่ปัจจีนค่ะ ช่วงนี้สามศูนย์สี่ขึ้นไลฟ์กันบ่อย พี่ส้มหนูออกจากตรงนั้นแล้วจ้าพี่หนูออกจากตรงนั้นแล้วนะคะหนูออกแล้วเด้อตกข่าวบอน้องออกแล้วเด้อน้องออกแล้วนะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะจ๊ะเบียร์นายไม่ได้อยู่แล้วนะคะอยู่ที่ใหม่แล้วจ้าอยู่ที่ใหม่แล้วอ้าวจริงดิใช่ค่ะเป็นคนอีสานเหรอคะใช่ค่ะเป็นคนอีสานจ้าอีสานโดยกำเนิดสาวสุรินทร์นะคะสาวสุรินทร์รอเรือต้องชัดเจนค่ะบอกเดือนหนึ่งแล้วพี่ส้มเป็นเดือนแล้วค่ะเปลี่ยนงานใหม่เหรอคะใช่ค่ะเปลี่ยนงานใหม่ค่ะเปลี่ยนงานใหม่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนงานใหม่งานเดิมนี่แหละแต่ว่าที่ใหม่เฉยๆ <laughs> สถานที่ใหม่ขอให้ได้ทำงานไวๆนะคะอุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะพี่ผัวจ๋าที่รักจ๋าพี่ชื่ออะไรคะวันหลังมาหนูจะได้เรียกในเมนในในไลน์ถูกชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะทำงานอะไรคะช่วยพยาบาลค่ะพี่ชื่ออะไรจ๊ะเดี๋ยวหนูจะได้เรียกถูกนะรอบหน้าอ่ะหยิบผิดอันต้องอีกอันหนึ่งพี่ชื่อลิสค่ะอ๋อโอเคค่ะพี่ยินดีที่ได้รู้จักนะคะหนูชื่อแตงโมนะยินดีที่ได้รู้จักขอบคุณที่เข้ามาดูมาติดตามนะคะอ๋อพี่ก็เป็นคนอีสานชัยภูมิค่ะอ๋อไม่เสาร์นี้ไปไหนเออไม่เสาร์นี้ไปไหนอะไรนะ ไปไหนไปด้วยดี <laughs> อุ๊ย